<laughs> ทำไมพ่อแม่ต้องทะเลาะกัน เพราะเราเหรอ พ่อก็หนีออกไปจากบ้านแล้ว ส่วนแม่ก็ไปทำงาน ไม่มีเวลาให้เรา งั้น ฉันจะหนีออกจากบ้าน อันดับแรกเปิดไฟก่อน เอ๊ะ แม่ลืมเอาประตูล็อกไว้นี่ <laughs> ส่วนพี่ก็โดนทิ้งแล้ว อืม งั้นฉันเตรียมของก่อนละกันนะ อ้าว นี่ไง เตรียมเสร็จแล้ว เราต้องไปก่อน อี ออกไม่ได้ อ่า เอ้ย เอ้ย ขอโทษนะครับแม่ ผมต้องไปแล้ว ลาก่อน เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันนะ